นานมาแล้ว มีชายคนหนึ่งชื่อว่าทองอยู่ ซึ่งเขามีหูข้างหนึ่งยานถึงบ่า และมันก็มีตะปุ่มตะป่ำดูน่าเกลียด ชาวบ้านจึงพากันรังเกียจไม่อยากคบหากับเขา แม้ว่าเขานั้นจะเป็นคนดี อ่อนโยน ขยันขันแข็ง และเอาการเอางานก็ตาม แต่ก็ไม่มีใครจ้างงาน เกรงว่าจะติดโรคจากเขานั่นเอง ทองอยู่จึงได้อาศัยพืชสมุนไพรในป่าเพื่อนำมาขาย และเมื่อได้เงิน เขาก็จะได้ซื้อข้าวสารอาหารแห้งไว้กิน บางครั้งเขาก็รู้สึกน้อยใจที่ผู้คนรังเกียจ จึงพยายามทำความดีเพื่อให้ทุกคนยอมรับในตัวเขา ทองอยู่นั้นเขาพอจะมีความรู้ด้านสมุนไพรอยู่บ้าง เพราะยายของเขาเป็นหมอสมุนไพร และได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ไว้ให้กับหลานชายผู้อาภัพคนนี้ เขาจึงได้มีความรู้ติดตัวนำมาเลี้ยงชีพได้ วันหนึ่ง ขณะที่เขาเข้าไปหาสมุนไพรในป่าตามปกติ เขาก็ได้พบเด็กหญิงคนหนึ่ง อายุประมาณแปดขวบ นั่งร้องไห้อยู่ที่ใต้ต้นไม้ เขาจึงเข้าไปสอบถามเด็กน้อยคนนั้น สาวน้อยจึงบอกว่าเธอหลงป่า หาทางกลับบ้านไม่เจอ หนูหลงป่าจ้ะนะ หาทางออกไม่เจอ น้าช่วยพาหนูออกไปด้วยได้ไหมจ๊ะ ชายหูยาน อยากจะพาออกจากป่า แต่เขาก็ฉุกคิดได้ว่า เด็กตัวแค่นี้จะเข้ามาในป่านี้ได้ยังไง เขาจึงได้หยิบมีดหมอของยายออกมาจากย่าม และแตะไปที่ตัวของเด็กน้อยในขณะที่เธอเผลอ ปรากฏว่า เด็กคนนี้คือเสือสมิง เมื่อรู้แล้ว เขาก็แกล้งบอกว่า เขาจะพาเด็กน้อยออกไปจากป่าเอง แต่ขอให้รอก่อน ตอนนี้เขาปวดท้องหนัก จึงได้ขอไปปลดทุกข์ เด็กน้อยนั้นก็พยักหน้าเบาๆ เมื่อออกมาพ้นสายตาเสือสมิงแล้ว เขาก็วิ่งอย่างไม่คิดชีวิต วิ่งไปได้ไกลพอสมควร ก็ได้พบกับเด็กหญิงคนเดิมนั่งร้องไห้อยู่ที่ก้อนหินใหญ่ เขาเริ่มชั่งใจว่าจะวิ่งหนี หรือจะแกล้งเข้าไปสอบถามดี แล้วก็ตัดสินใจว่าจะวิ่งหนี แต่เด็กน้อยก็หันมาเห็นเข้าพอดี จึงได้เรียกเขาเอาไว้ น้า ช่วยหนูด้วย หนูหลงป่า ชายหูยานที่กำลังจะก้าวขาวิ่ง ก็ต้องหยุดชะงัก และหันไปยิ้มแย่ๆกับเด็กสาวคนดังกล่าว เอ่อ หนู ทำไมถึงมานั่งร้องไห้ตรงนี้ล่ะ พ่อแม่ไปไหน หนูไม่รู้จ้ะ หนูไปเก็บดอกไม้ พอกลับมา พ่อแม่ก็หายไปแล้วจ้ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะ จะพาออกจากป่าเองนะ แต่หนูเดินนำหน้านะ น้าจะคอยระวังหลังให้ เด็กน้อยจึงทำตามที่ชายหูยานบอก เธอเดินนำหน้าไป แต่แล้วก็คิดได้ว่า เธอหลงป่าอยู่ จะเดินนำหน้าไปได้ยังไงกัน จึงหันมาเรียกชายหูยาน จนเขาต้องสะดุ้ง ฮะ ฮะ อะไรหนู เรียเรียกน้าทำไม หนูไปไม่ถูกจ้ะ น้าเดินนำหน้าเถอะ หนูจะเดินตามหลังน้าเอง ชายหูยานชักใจคอไม่ดี กลืนน้ำลายไปหนึ่งอึก คิดไปต่างๆนานา หากเขาเดินนำหน้า เจ้าเสือสมิง มันก็ตะครุบเขาอย่างง่ายดาย แล้วเขาก็แกล้งทำมีดหมอหล่นลงพื้น เพื่อบอกให้เด็กคนนั้นเก็บให้ เด็กน้อยก็ก้มเก็บมีดหมอให้เขา โดยที่เธอไม่ได้กลายร่างแต่อย่างใด แสดงว่าเด็กคนนี้เป็นคนไม่ใช่เสือสมิง เมื่อมั่นใจว่าสาวน้อยเป็นคน เขาก็รีบพาเธอหาทางออกจากป่าให้ไวที่สุด ก่อนที่เสือสมิงจะตามมาถึง ใช้เวลาไม่นานก็หาทางออกจากป่าได้สำเร็จ ชายหูยานพาสาวน้อยไปส่งที่บ้าน แต่คนที่บ้านกลับไล่เธอออกจากบ้าน บอกว่าเธอไม่ใช่ลูกหลานบ้านนี้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าแม่เลี้ยงของเธอไม่ชอบหนูน้อย เพราะตัวเองกำลังตั้งท้องอ่อนๆ กลัวว่าลูกเลี้ยงจะมาแย่งความรักไปจากลูกในท้องของเธอ และที่สาวน้อยหลงป่า ก็เพราะแม่เลี้ยงตั้งใจจะเอาไปปล่อยนั่นเอง นี่แกจะกลับมาทำไมอีกฮะ นางมาลิน บ้านนี้ไม่ต้อนรับแก ก็ให้ลูกอยู่ด้วยกันเป็นไรล่ะแม่พุธ คุณพี่จะเลือกนางมาลิน หรือว่าจะเลือกลูกในท้องของอีฉันคะ นางพุทธตาลตะคอกเสียงใส่สามี และขู่ว่าหากเขาเลือกลูกสาว ตนกับลูกในท้องจะไปจากบ้านหลังนี้ ทำให้ผู้เป็นสามีจำใจต้องปล่อยลูกสาวไปตามทาง แต่ก็ได้ฝากฝัง ให้ชายหูยานดูแลลูกสาวของตนด้วย ฉันฝากลูกสาวด้วยนะ พ่อท้องอยู่ ได้ขอรับท่าน เราไปกันเถอะหนู ฉันจะดูแลหนูเอง สาวน้อย ยกมือไหว้พ่อทางน้ำตา ก่อนจะเดินจากไปกับชายหูยาน ซึ่งเขาก็ได้พาหนูน้อยไปที่บ้านของตน เป็นบ้านไม้เก่าๆ และเริ่มผุพัง แค่อาศัยกันแดด แต่กันฝนไม่ได้ ชายหูยานได้แต่ปลอบใจหนูน้อยว่าอย่าเสียใจไปเลย พ่อแม่อาจมีเหตุผลบางอย่างที่ต้องทำแบบนั้น และเขาก็ดูแลสาวน้อยอย่างดี สอนให้เธออดทนและเข้มแข็ง ใครๆก็คิดว่าสาวน้อยหน้าตาจิ้มลิ้มคนนี้ เป็นลูกชายของนายหูยานคนนี้ เพราะเขาดูแลเหมือนลูกแท้ๆ มาลินเองก็รักชายหูยานเหมือนพ่อคนหนึ่ง และเรียกเขาว่าพ่อ เด็กสาวช่วยงานทุกอย่าง ไม่ว่าจะหาสมุนไพรมาขาย หรือหัดปรุงยาต่างๆ ที่พ่อบุญธรรมคนนี้ได้ถ่ายทอดวิชาให้ มาลินนั้นชอบมาก เธอสามารถปรุงยาสูตรต่างๆได้อย่างมากมาย จนชายหูยานเองก็ทึ่งในความสามารถของสาวน้อยคนนี้ เมื่อเวลาผ่านไป สาวน้อยก็โตเป็นสาวรุ่น และสวยกว่าใครๆ แต่เธอมักจะแต่งตัวเป็นชายเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง อีกทั้งวิชาป้องกันตัวก็ไม่ด้อยไปกว่าชายอกสามศอก จึงไม่มีใครกล้ามายุ่งกับเธอ และชายหูยานผู้เป็นพ่อบุญธรรม วันหนึ่ง นายทองอยู่ได้ไปที่ตลาดในเมือง และได้เห็นปิดประกาศ ติดอยู่ข้างกำแพงวัด ใจความในกระดาษนั้นเขียนว่า ในเวลานี้เจ้าชายกันทีทรงประชวรหนักโดยไม่ทราบสาเหตุ และไม่มีหมอคนใดรักษาให้หายได้เลย หากผู้ใดสามารถรักษาพระองค์ให้หายขาดได้ เจ้าชายจะยอมอภิเษกสมรสด้วย เมื่อได้อ่านข้อความในกระดาษ ชายหูยานก็อยากให้มาลินมารักษาเจ้าชายดู ทั้งนี้ไม่ใช่เพราะอยากให้ลูกสาวแต่งงานกับเจ้าชาย แต่เพราะว่าเจ้าชายคือองค์รัชทายาท และจะต้องปกครองบ้านเมืองในอนาคต เขาจึงนำเรื่องนี้ไปบอกกับลูกสาว และบอกว่าหากเธอต้องเข้าไปทำการรักษา ห้ามให้ใครรู้ว่าเธอเป็นหญิง เจ้าต้องไม่ให้ใครรู้เด็ดขาดว่าเจ้าเป็นผู้หญิง เข้าใจหรือไม่ เข้าใจจ้ะพ่อ พ่อไม่ต้องห่วงฉันนะจ๊ะ มาลินตอบ เพราะเธอเองก็ไม่อยากแต่งงานกับเจ้าชาย เพียงแค่อยากใช้วิชาความรู้ให้เกิดประโยชน์เท่านั้นเอง ชายหูยาน และมาลินช่วยกันเตรียมยาขนานต่างๆ เพื่อจะนำไปรักษาเจ้าชายในครั้งนี้ และเธอก็ได้แต่งตัวเป็นชาย ผมเผ้าที่ยาวสลวยก็รวบเก็บ และใช้ผ้าโพกหัว ดังเช่นชายทั่วไป ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นหญิง เพราะมาลินได้แต่งกายเป็นชายมาตั้งแต่เด็กแล้ว ทำให้ชายหูยานนั้นวางใจ แต่ก็ไม่ไว้ใจซะทีเดียว ยังคงเป็นห่วงลูกสาวจึงได้เดินทางเข้าไปในวังด้วย ในฐานะลูกมือของ หมอชิน ซึ่งเป็นชื่อใหม่ ที่ชายหูยานเพิ่งจะตั้งให้ เจ้าจงจำไว้นะ ชื่อของเจ้าคือ หมอชิน หมอสมุนไพรจีนที่มาจากแดนไกล จ้าพ่อ ลูกจะจำไว้ และเมื่อได้เวลา สองพ่อลูกก็ออกเดินทางด้วยรถม้าเก่าๆของเขาเอง ในการเดินทางเข้าไปในเมือง ก็ว่าไกลแล้ว นี่ต้องเข้าไปอีก ถึงในวัง ยิ่งไกลเป็นสองเท่า สองพ่อลูกจึงได้แวะพักค้างคืนในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง คืนเดินทางต่อคงจะค่ำมืดระหว่างทาง ชายหูยานได้ขออาศัยพักค้างคืนที่บ้านพักริมทางหลังหนึ่ง และได้จ่ายค่าที่พักเรียบร้อย บ้านพักแห่งนี้มีห้องพักหลายห้องติดๆกันสำหรับนักเดินทางที่ต้องการเดินทางไกล ในคืนนั้นระหว่างที่สองพ่อลูกกำลังจะเคลิ้มหลับ ก็ได้ยินเสียงข้างห้องคุยกัน แต่ก็ไม่ดังมากนัก มีเสียงกรุ้งกริ้งของโลหะกระทบกัน ด้วยความอยากรู้ ทั้งสองพ่อลูกจึงได้แอบส่อง ทางช่องของผนังบ้านที่เป็นไม้ แล้วทั้งสองก็ต้องตกใจเมื่อรู้ว่า คนกลุ่มนั้นก็คือโจรกำลังแบ่งสมบัติที่เพิ่งได้มาออกมาเป็นกองกอง มาลินกับพ่อจึงคิดว่า ควรจะช่วยชาวบ้านก่อนจะจับโจรกลุ่มนี้ไปส่งทางการ คิดได้ดังนั้น มาลินกับชายหูยานผู้เป็นพ่อก็ออกจากห้องและไปเคาะประตูของคนกลุ่มนั้น คนในห้องคิดว่าเจ้าของห้องมาเก็บค่าห้องพัก จึงลุกมาเปิดประตู แต่ทันทีที่ประตูถูกเปิดออก คนร้ายที่มีอยู่สี่ห้าคนก็ถูกมาลินจัดการจนสะบับสะบอม ชายหูยานก็ช่วยหาเชือกมามัดแขนคนร้ายเอาไว้ ไม่ให้หนีไปได้ เมื่อสอบถามว่าเงินทองเหล่านี้เป็นของใคร ก็ได้ความว่า เขาปล้นมาหลายหมู่บ้าน จำไม่ได้หรอกว่าของใครกันบ้าง พวกข้าจะไม่ได้หรอกว่าเป็นของใครบ้าง ปล่อยพวกข้าไปเถอะ เงินทองพวกนี้ท่านเอาไปให้หมดเลย ข้าจะเอาไปทำไม ในเมื่อมันไม่ใช่ของข้า หมอหนุ่มกล่าวและบอกให้ชายหูยานเก็บสมบัติเหล่านั้นให้หมด ก่อนจะมัดมือกลุ่มโจรกองรวมกันอยู่ที่กลางห้อง พอรุ่งเช้า หมอชินและคนติดตาม ก็ได้นำกลุ่มโจรทั้งห้าคนที่ถูกมัดมืออย่างแน่นหนาไปไว้ที่กลางหมู่บ้าน ชาวบ้านก็จำได้ว่าคนกลุ่มนี้ไปปล้นพวกเขาเมื่อคืน จึงพาการปาสิ่งของใส่ด้วยความโกรธ ก่อนที่ชายหูยานจะบอกให้หยุด และให้ชาวบ้านมาขอรับทรัพย์สินคืน หากใครบอกได้ว่าสมบัติของตนนั้นเป็นอะไรหน้าตาเป็นยังไงก็รับไปได้เลย ซึ่งชาวบ้านทุกคนก็บอกได้ถูกทุกราย จึงได้รับทรัพย์สินคืน และสองพ่อลูกก็ทำแบบนี้จนครบทั้งสามหมู่บ้าน ที่สุดทุกคนก็ได้สมบัติคืนทั้งหมด หมอชินกับพ่อหูยานจึงได้นำตัวโจรทั้งห้าคนเดินทางไปที่พระราชวังด้วยเพื่อรับโทษ แต่เมื่อรู้ว่าหมอหนุ่มจะนำตัวพวกเขาไปรับโทษที่นั่น ทั้งห้าคนก็คุกเข่าอ้อนวอน เขายอมรับโทษแต่ขอไม่ไปที่นั่น สร้างความแปลกใจให้กับหมอหนุ่มและผู้เป็นพ่อเป็นอย่างมาก จึงได้สอบถามให้หายสงสัย แล้วก็ได้ความว่าทั้งห้าคน คือทหารนอกรีตที่ทางการกำลังตามล่าตัวอยู่ หากถูกจับตัวได้ พวกเขาจะต้องถูกแขวนคออย่างแน่นอน ชายทั้งห้าคนยังไม่อยากตาย และจะขอกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี หากหมอหนุ่มให้โอกาส ชายหูยาน ซึ่งชอบให้โอกาสคนอื่นอยู่แล้ว จึงคิดว่าน่าจะให้โอกาสเขากลับเนื้อกลับตัว ซึ่งชายทั้งห้าคนก็สำนึกผิด และขอบคุณชายหูยานกับหมอหนุ่มที่ให้โอกาส พวกเขายอมรับเป็นทาสรับใช้หมอหนุ่มและชายหูยานไปตลอดชีวิต เมื่อตกลงกันได้แล้ว หมอชินก็ได้ให้ทั้งห้าคนปลอมตัวเป็นคนติดตามเพื่อเข้าไปในพระราชวัง ทั้งห้าคนก็ยอมทำตามแต่โดยดี แม้พวกเขาจะรู้สึกหวาดกลัวก็ตาม แต่ก็คิดว่าหมอหนุ่มคงจะแก้ไขสถานการณ์ได้ เจ้าชายได้รับการรักษาจากหมอชิน หมอหนุ่มจากแดนไกล พระองค์ก็มีอาการดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ทั้งที่ก่อนหน้านั้น ไม่มีหมอหลวงคนไหนสามารถรักษาพระองค์ได้เลย ซึ่งการรักษานั้นใช้เวลาเจ็ดวัน ไม่ขาดไม่เกิน ระหว่างที่ทำการรักษา บรรดาโจรกลับใจก็ช่วยเป็นลูกมือให้เป็นอย่างดี ชายหูยานไม่ต้องทำอะไรเลย ได้แต่คอยออกคำสั่งเท่านั้น และในฐานะที่เขาผ่านโลกมามาก ก็พอจะดูออกว่า แท้จริงแล้ว นายทหารทั้งห้าคนนี้เป็นคนดีเลยทีเดียว ที่ต้องเป็นโจรอาจเพราะสถานการณ์บังคับ เขาจึงคิดว่า หากให้ทั้งห้าคนกลับไปรับใช้ในวังดังเดิม ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดี เมื่อครบกำหนดเจ็ดวัน เจ้าชายกันทีก็หายเป็นปกติ พระบิดาทรงดีใจมาก ที่ได้โอรสกลับคืนมา หลังจากคิดว่าคงไม่มีหวังแล้ว แต่เป็นที่น่าเสียดายที่หมอชินเป็นผู้ชาย หากเป็นผู้หญิงก็คงจะให้แต่งงานกับเจ้าชาย แต่พระองค์ก็ได้ประทานรางวัลแทน ทั้งเงินทองและอัญมณี แต่หมอหนุ่มนั้นไม่รับ ทำไมท่านถึงไม่รับรางวัลล่ะ ท่านมีเหตุผลอันใดหรือ หมอหนุ่มก็มีความตั้งใจจะให้นายทหารทั้งห้าคนกลับเข้าไปทำงานในหน้าที่เดิม โดยไร้ความผิดในอดีต ให้พวกเขาได้เริ่มต้นใหม่ จึงได้ขอไม่รับรางวัล แลกกับพวกเขาทั้งห้าคนให้ได้เข้าไปทำหน้าที่ตามเดิม เจ้าชายและพระบิดาคิดไตร่ตรองอยู่นาน จึงได้ตกลงตามที่หมอหนุ่มเสนอมา แต่พระราชาไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ใด แต่ข้าไม่รู้ว่าพวกเขาทั้งห้าอยู่ที่ไหนนะ พวกเขาทั้งห้าคนอยู่ตรงหน้านี้แล้วพะยะค่ะ หมอหนุ่มตอบพร้อมกับส่งสัญญาณให้คนทั้งห้าถอดเครื่องปลอมตัวออกทั้งหมด และคลานเข่าเข้าไปถวายบังคมทั้งสองพระองค์ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ เจ้าชายจำได้ ความจริงพวกเขาทั้งห้าคนนั้นเป็นคนดี ทั้งสองพระองค์จึงยินดีกับนายทหารทั้งห้าคนเข้ามารับตำแหน่งองครักษ์ตามเดิม พวกเขาทั้งห้าได้ขอบคุณหมอหนุ่มและชายหูยานที่ได้ให้โอกาส เขาสัญญาว่าจะไม่ลืมบุญคุณในครั้งนี้เลย หากท่านทั้งสองมีอะไรให้พวกข้าช่วยเหลือ ก็บอกมาได้เลยนะท่านหมอ ได้ ถ้าเช่นนั้น ท่านช่วยดูแลเจ้าชาย และพระบิดาให้ดีๆ ฉันไปละ หมอหนุ่มตอบแบบนิ่มๆ สายตาก็มองไปที่เจ้าชายรูปงามที่นั่งอยู่บนบัลลังก์อย่างลืมตัว จนชายหูยานสังเกตเห็นและรีบสะกิดหมอหนุ่มให้รู้สึกตัว แล้วก็รีบทูลลา ทั้งสองพระองค์ เมื่อมาถึงนอกวัง ชายหูยานก็สังเกตเห็นมาลินในคราบของหมอชิน ในตายิ้มตลอด นั่นเป็นเพราะเธอได้หลงรักเจ้าชายเข้าอย่างจัง แต่คงไม่มีวาสนาได้เป็นราชินี ชายหูยานเห็นลูกสาวมีหน้าตาสดชื่นก็พอจะเดาออกว่าลูกชายอาจจะชอบเจ้าชายนั่นเอง ทางด้านนายทหารองครักษ์ทั้งห้าคน หลังจากได้รับโอกาสอีกครั้ง เขาก็ตั้งใจทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ และเมื่อรู้เงื่อนไขว่า หากหมอคนใดรักษาเจ้าชายให้หายขาดได้ พระองค์จะแต่งงานด้วย องครักษ์ทั้งห้าคนพร้อมใจกันบอกความจริงกับเจ้าชาย และพระราชาว่าแท้จริงแล้วหมอชินนั้น ผู้ที่รักษาพระองค์เป็นหญิงไม่ใช่ชาย ดังนั้นพระองค์ก็ควรจะทำตามที่ประกาศไว้ เมื่อสอบถามว่าพวกเขารู้ได้อย่างไร องครักษ์คนหนึ่งก็ตอบว่า พวกเขารู้ตั้งแต่ที่ต่อสู้กับหมอชินในบ้านพัก ก่อนที่พวกเขาจะถูกหมอชินรวบตัว และมัดมือพวกเขาเอาไว้ จากการสัมผัสร่างกาย เขาก็รู้ได้เลยว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจงดงาม เมื่อรู้ความจริง เจ้าชายจึงยกขันหมากไปสู่ขอที่บ้านเธอทันที โดยที่มาลินในตอนนั้น เธอยังอยู่ในคราบหญิงสาวชาวบ้าน แต่ความสวยไม่แพ้เจ้าหญิงเลย ชายหูยานรู้สึกยินดีที่ลูกสาวจะได้แต่งงานกับเจ้าชายผู้สูงศักดิ์ แต่ตนก็เป็นแค่พ่อบุญธรรม การแต่งงานนั้นเป็นเรื่องใหญ่ ควรจะให้พ่อแม่แท้ๆของเธอมารับรู้ด้วย ดังนั้นชายหูยานจึงได้ไปบอกกล่าวแก่พ่อแท้ๆของเธอ และให้เขามาร่วมงานแต่งด้วย ซึ่งพ่อเองก็ดีใจที่ลูกสาวได้ดิบได้ดี และในตอนนี้เขาก็มีลูกชายหนึ่งคน ซึ่งเป็นลูกของนางพุตตาน แม่เลี้ยงของมาลิน ในตอนนี้แม่เลี้ยงที่เคยอิจฉาริษยา และใจร้ายก็เริ่มอ่อนลงด้วยวัยที่มากขึ้น ทั้งพ่อแม่ และน้องชายก็มาร่วมงานแต่งอย่างพร้อมหน้า และก็มีความสุข มาลินเองก็แอบชอบเจ้าชายมาตั้งแต่ทำการรักษาแล้ว หลังจากการแต่งงานแบบบ้านๆจบลง เจ้าชายก็ได้พาเจ้าสาวไปฉลองและจัดงานอภิเษกสมรสอีกครั้งในพระราชวัง ชาวเมืองต่างก็ชื่นชมเจ้าสาวที่สวยที่สุด เหมาะสมกับเจ้าชายราวกับกิ่งทองใบหยก ชายหูยานก็พลอยมีความสุขไปด้วย และเขาก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นองครักษ์ของเจ้าชายและเจ้าหญิงมาลิน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เราไม่ควรตัดสินผู้อื่นจากภายนอก จงมองที่การกระทำและจิตใจของผู้อื่น เพราะคนเรานั้นล้วนมีความดีและความสามารถในตัว ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ